ดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jason in Thailand เออเรื่องชื่อช่องอะช่างหัวมันเถอก็คือแบบเมื่อเคยตรงคอนเซปอะนะเอนี่เวตอนนี้นะฮะก็กลับมาที่ประเทศไทยเนาะ,ะโดยตอนนี้เจสันก็อยู่ที่นะฮะหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่าอากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือหมู่บ้านครีวงนั่นเองที่จังหวัดนครสมาล บรรยากาศดีมากทุกคนนะฮะดูดีข้างหลังก็คือแบบลำธารน,นะฮะสวยมากและที่ข้างบนก็คือจะเป็นน้ําตกทุกคนจะบอกว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆมาที่นี่บ่อยมากนะฮะเออแต่ว่าแบบเออตั้งแต่ไปอยู่อเมริกามาก็คือไม่ได้มาที่นี่นานดดัดแล้วอะ่ะนะฮะนี่ก็คือเป็นการกลับมาที่คิริวงในรอบหลายปีของเจสันเลยทุกคน,นดีใจที่ได้กลับมานะฮะโอเคครับนะฮะทุกคนพร้อมแล้วยังที่ จะไปดูเอ้ยลิ้นพานหาย้ยเอาไหมโอเคนะฮะทุกคนพร้อมไลยครับที่จะไปดูบรรยากาศของหมู่บ้านคีรีวงแห่งน,นี้นะฮะถ้าพร้อมแล้วก็รับชมวดิดีนี้พร้อมกันได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เจสันก็คือกําลังเดินเล่นในหมู่บ้านคีรีวงเนาะเนี่ยแบบนี้เลยนะฮะนี่คือบรรยากาศในหมู่บ้านนะฮะก็จะมีถนนแบบนี้นะฮะเป็นสายเล็กๆเนาะอากาศดีมากอะที่นี่ทุกคนดีกว่าในตัวเมืองค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเพราะมันเราได้วธรรมชาติเนาะอ๋อแล้วก็จะบอกว่าหมู่บ้านคีรีวงแห่งนี้นะฮะทุกคนมันขึ้นชื่อเรื่องของผ้าบาติกแล้วก็ะบู่มังคุดเออใช่พอดีว่าเมื่อก่อนอะเคยมาทำนะฮะเออะบูมังคุดกับผ้าบาติกไงจำได้นะฮะ ก็เลยแบบเออมันขึ้นชื่อเรื่องนั้นด้วยถ้าสมมติว่าใครจะมาเนาะแบบงานดีทั้งนั้นเลยเฉพาะผ้าบาติกอ่ะทุกคนนะฮะขึ้นชื่อมากๆตะบูบางคุ้นด้วยแต่ไม่แน่ใจมันยังมีอยู่ไหมนะโดยเฉพาะอ่าทั้งสองอย่างเนี้เออแต่หวังว่ายังยังมีอยู่นะมันดีมากเลยอ่ะนะฮะแบบภูปัญญาของชาวบ้านที่เนี่เออสตัวชอบนะฮะเมื่อก่อนก็คือทาตะบูแล้วก็แบบเอากลับไปที่บ้านเยอะเลยนะหลายก้อนอยู่นะฮะผ้าบาติกก็ด้วย <c oughs> คือคือตอนนี้ยังเก็บผ้าบาติกไว้ที่เมกาเลยเออเออนะฮะนั่นแหละ ตั้งแต่สมัยแบบเออเป็นสิป,ปีแล้วอะทุกคนยังอยู่เลยนะภาพบาติกงนั้นอะ anyway ครับทุกคนประมาณนี้เลยเดี๋ยวพาทุกคนจะไปเด็กเพิ่มเติมเป็นยังไงบ้างก็รอชมกันได้เลยนะครับอ่ะทุกคนตามทางก็จะคือไอ้อลินพันธุ์น่อา่า โอเคครับทุกคนก็คือตามทางนะฮะก็จะเออเอาใหม่ลินพันโอเคโอเคครับทุกคนก็คือตามทางก็จะมีอาหารขายแบบนี้เลยนะฮะริมทางแบบนี้นะฮะนี่ส่วนตัวก็คือแบบคิดว่าจะกินอะไรสักอย่างแน่นอนแถวนี้นะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะทุกคนเพราะแบบหิวมากนะฮะเออโอเคก็ทมนั้นแหละจริงๆองาเหงื่อออกได้ตอนนี้ก็คือแบบถึงจะมาที่อากาศดีแค่ไหนแต่ส่วนตัวก็คือยังแพ้เหงื่อเมืองไทยอยู่ดีเอนดีวีนะฮะเดี๋ยวหาอะไรกินแถวนี้ก่อนแล้วกันเนาะทุกคนก็ โอเคครับทุกคนก็คือเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินตรงที่ว่าส่วนตัวไปซื้อน้ำแตงโมงปั่นเมื่อกี้แล้วลราคาคือถูกมากถูกใจเลยสามสิบบาทเองแก้วดีคือดีมากนะคะถูกสุดๆแต่ประเด็นคือส่วนตัวแบบไม่มีแบง่งย่อยแหล่งที่รู้นะว่าส่วนตัวไม่ได้อยู่ที่ไทยก็เลยไม่ได้ใช้แบบพวกสแ,แกนจ่ายอะไรเงี้ยเออเขามีสแกนจ่ายแต่แบบส่วนตัวก็คือไม่ได้อยู่ที่นี่ไง ก็เลยแบบต้องไปหาร้านแลกเงินแล้วแบบเมื่อกี้ก็คือหาไม่ได้เลยนะฮะหาลายๆร้านคือเขาไม่มีแบงค์ย่อยอะทุกคนกันมาเออก็เข้าใจเนาะตัวตัวก็แบบสวยแล้วเล่ายังติดเขาอย่สิบบาทอะนะฮะแต่แม่ค้าเขาใจดีนะเมื่อกี้ก็คือเออเขาให้เราแบบไปแลกเงินก่อนหาร้านแลกเงินแล้วก็เข้าไปจ่ายเขาทีหลังนะฮะก็ประมาณนี้ทุกคนหาล้านแลกเงินวนไปแล้วพอเจอเมื่อไหร่ก็แลกเงินแล้วก็ไปจ่ายเงินเขากลับทุกคนตามนี้ ทุกคนครับสุดท้ายก็คือเจอร้านที่เขาแลกเงินได้นี่ไงแลกมาแล้วนะฮะมีแบงค์ย่อยเยอะเลยแต่แบงค์ย่อยเขาก็หมดเหมือนกันก็คือรู้สึกแบบรู้สึกแยนิดนึงอ่ะเอาจริงนะฮะเออแต่ว่าสุดท้ายก็แลกเงินมาได้นะฮะเดี๋ยวตัวจะแบบเอาเงินไปจ่ายแม่ค้าก่อนนะทุกคนติดติดแม่ค้าอยู่สิบบาทเมื่อกี้ไปซื้อน้ำเขาโอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวมา,าพาชมวิดีโอเขาเรียกว่านะโอ้ยลิ้นพัานมาแล้วเดี๋ยวพาชมบรรยากาศเพิ่มเติมต่อนอกของคีรีวงว่าเป็นยังไงบ้างแต่ตอนเนี้ยใช้นี่เขาก่อนลูก โอเคครับทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันหน้าสะพานแขวนแต่ว่าเออรู้ตัวว่าทางมันจะขาดอยู่นะฮะตรงนี้แต่เอนี่เวยนะฮะตรงนี้ก็คือแบบเออวิวดีนะฮะแต่รู้ตัวมันจะมีทางลงไปด้านล่างแล้วก็ขึ้นไปตรงนั้นนะทุกคนนะตรงนั้นนะขึ้นไปบนสะพานได้เดี๋ยวสอตัวว่าจะขึ้นบนสะพานแขวนสักหน่อยแล้วก็ถ่ายบรรยากาศของลำธารบอกเลยลำธารที่สวยมากมากี่ทีก็คือประทับใจทุกรอบนะฮะเออ ครับทุกคนตอนนี้เจสันก็อยู่บนสะพานแขวนแล้วแบบนี้เลยนี่ดูดีแบบวิวหลักล้านมากนะคะวิวธรรมชาติของเมืองไทยนี่แหละคือเดอะเบสทุกคนนะคะดีที่สุดเลยนี่ลาธารไหลมานะฮะอย่างที่บอกว่าก็คือทางนั้นอ่ะมันจะเป็นน้ําตกนะคะใหญ่มากแต่ส่วนตัวนี้คงไม่ได้ไปเพราะเวลาไม่พอเนาะเพราะเดี๋ยวรถมันจะหมดซะก่อนไงรถสองแถวมันหมดเร็วนะฮะเออตอนนี้บ่ายสองไงรถมันหมดตอนบ่ายสามแต่อันนี้เวียนเนาก็ได้มาที่ลำธารทุกคนนะคะตรงนี้คือบรรยากาศดีมากนะคะ อันนี้ก็เป็นสะพานแขวนเนาะก็คือมันตันนะเอาดีๆนะฮะอันนี้ทําให้นึกถึงที่แวนคูเวอร์อย่างตอนที่ไปสะพานแบบเอ่อบริดจ์อันนั้นนะแต่ตอนนั้นก็คือมันมีคนแบบแกล้งแขวงไว้แขวง,งมาก็คือเกือบขีดไม่กล้าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแต่นี้ก็คือไม่มีคนเลยทุกคนเงียบสงบม,มากก็คือแบบเออถ่ายรูปดีถ่ายวิดีโอได้นะฮะไม่ไม่อะไยนะไม่เรียกว่ามันเเบลอ่ะทุกคนนะสะพานมันเเบลนะมันมั่นคงนะฮะก็ไม่ต้องหวัดเลยนะฮะ <S <S นี่เลยทุกคนดูดีดูวิวดีสามโลกสี่มุมทาก็คือ ทั้งภูเขาลำธารแม่น้ำนะฮะดีมากนะฮะเรียกได้ว่าถ้าใครมาที่นครศรีธรรมราชนะฮะแนะนําเลยที่นี่หมู่บ้านทีรวงนะคะเสียดายมากเท่าไหมีเวลามากกว่าน,นี้ก็คือจะพาทุกคนไปแบบถึงน้ําตกเลยแต่ว่าแค่นี้ก็คือแบบสวยแล้วว่าทุกคนแต่คนมาอย่างยิ่งนะครศรีธรรมราชแนะนําเลยหมู่บ้านคีรวง แล้วก็ทุกคนครับการเดินทางนะฮะจากตัวมนครเสียมราฐมาที่นี่ง่ายมากนะฮะถ้าสมมติว่าใครเดินมาจากท่าวังเนาะก็ให้เดินไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึงสถานีตรงบริเวณแบบวิทยาลัยชีวศึกษาตรงนั้นนะ,ะทุกคนมันจะมีรถแบบหลายอันมากรถสองแถวเนาะไม่จะเป็นแบบไปน้ําแค่ไปลานสก,กาเขาแก้วแล้วก็ให้เลือกอันที่ขึ้นเขียนว่านาครศรีวงซึ่งจะเป็นรถคําแบบสีน้ำเงินน้ำเงินเข้มหน่อยนะฮะนั่งจากที่นั่นมานะฮะมันจะถึงปลายทางที่เลยคีรีวงนะฮะ ค่าเดินทางถูกมากสาบาทเองทุกคนนะฮะใช้เวลาแค่สามสินาทีด้วยก็คือแบบใกล้ตัวเมือ,นองนครสีมราชมากครับเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ควรมาอย่างยิ่งนะฮะเจสันมาที่นี่ทีไรก็คือแบบประทับใจทุกทีอากาศดีนะฮะชอบมา,มากๆเลยครับ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ส่วนก็เห็นป้ายที่ถนนเนาะเขาบอกตรงนี้เป็นจุดเล่นน้านะฮะซึ่งมันก็ใช่แหละเพราะมันมีบันไดลงไปด้านล่างแต่ประเด็นคือบันไดมันพังไปขั้นหนึ่งไงเมื่อกี้ที่ดูเนี่ยตรงนี้ก็เลยแบบจะลงเล่นยังไงล่ะเนี่ยงานนี้นะฮะแต่มันก็จะมีแบบพื้นทรายที่เราสามารถลงไปแบบเออแช่นองแช่น้ําได้แต่แบบอย่างที่บอกบันไดมันพังไปขั้นหนึ่งโอ้ยสู้สู้ชีวิตเกินนะฮะเออนะแต่ไหนก็มาแล้วมันก็ต้องมาสักนิดนึงอะเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือแบบเออ พอหลังจากลงดูน้าเสร็จปุ๊บก,ก็จะกลับเลยทุกคนเพราะเวลาไม่พอแต่ก็ได้ภาพมาเยอะอยู่นะวิดีโอมาเยอะอยู่นะจริงบรรยากาศดีได้รีแลกบ้างอะไรบ้างนะฮะถือว่าโอเคเลยครับทุกคนโอเคครับทุกคนส่วนโต๊วก็ลงมาถึงแล้วด้านล่างน้ําตกแบบนี้เลยนี่บรรยากาศดีมากนะฮะมีทรายแบบข้างๆเนาะก็ลงไปด้านล่างก็คือเป็นน้ําตกเลยทุกคนนะฮะวันนี้ก็คือเป็นแบบบล็อกตันมากทุกคนมารีแลกซ์ที่หมู่บ้านคีวงนอะเล็กๆน้อยๆๆแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีได้ประสบการณ์ดีๆเนาะมาได้กลับมานานนะฮะได้มาสัมผัสธรรมชาติที่บ้านเกิดไปอีกครั้งถือว่ารู้สึกแบบเออดีมากเลยนะฮบเนี่ยทุกคนเอ,อ้สายลื่นนิดนึงนะนะฮะไม่รู้ออกกับกล้องไหมเนี่ยทุกคนดูดีน้ําแบบใสมากนะฮะเดี๋ยวไม่เห็นไม่ร่าจะเห็นอะไรขนาดนี้แต่น้ําใสมากทุกคนนะฮะอุ้ยรู้สึกสดชื่นเลยนะฮะนี่แหละหมู่บ้านครีวงนะฮะทุกคนแผลนกล้องดีกว่าแต่เดินลาบากเหมือนกันนะโอเคโอเค นะ่าประมาณนี้เลยอเดี๋ยวแผ่นกล้องให้ดูนิดนึงน้ำมันคะงไม่หล่นเนาะโอเคครับประมาณสามสิบโอเคเนี่ยประมาณนี้แหละครับทุกคนเนี่ยดูดีน้ําใสมากเห็นไหมเนี่ยเออรู้สึกสดชื่นด้วยนะฮะดีแบบดีมากๆเลยครับนี่แหละหมู่บ้านคีรีวงนะคะที่ที่รีแลกซ์ได้ดีแล้วก็เป็นหมู่บ้านนะคะที่คือชื่อว่าอากาศที่ดีท,ท,ท,ที่สุดในประเทศไทยเลยะครับทุกคน เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันที่นี่นะบุ้่บ้านครีควงจริงๆมีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะเลยมันจะเป็นแบบสบู่มังคุดผ้าบาติกแล้วก็น้ําตกตะตาะน,น,นาแต่ที่บอกวันนี้เวลาจะตัดไม่พอจริงๆนะเสียดายมากแต่ก็สงสารอีกแบบนะฮให้แลกไปอีกแบบแ ANYWAY นะฮะอย่าลืมมากันด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามช่อง y o u t u เจส e น s ิงยูเอแต่ตอนนี้อยู่ไทยแลนด์นะฮะทุกคนรู้ดี <laughs> นะฮะเจสันยูเอเด้วยนะอย่าลืมติดตามช่องโซชิมิเดะเวสันดิลิทไว้ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย